รีวิวครับร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
เลย
ดูดูทางดูเข้าซะก่อนนะอยู่ติดถนนเลยนะเนี่ยดูสินี่ ติดกับปั๊มน้ำมันเลยคันเทคนะ อยู่กุมภาวาปีนะเนี่ยอือหือ ดูนี่ทุ่งนา ดูฮะโอ้โหมานั่งกินกลางทุ่งนาเลยนะเนี่ย นี่ถ้าเขาปลูกข้าวมันก็จะเขียวเลยนะเนี่ยอือหือ อ่า
ตะกร้านี้มา
เอาโต๊ะนี้เลย
ไม่เดี๋ยวเอาตะกร้าผัก
ตะกร้าใหม่โต๊ะนี้ดีไหมหน่อยโต๊ะนี้ดีกว่านะ
เออนี่แหละ
อ่ามานั่งตรงนี้เลยนะ นั่นทุ่งนาเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกนะ เรือจริงๆนะถ้วยก๋วยเตี๋ยวยังเป็นยังเป็น ยังเป็นเรือเลยนะขนาดถ้วยก๋วยเตี๋ยวยังเป็นเรือเลยเดี๋ยวให้ดูนะ คราวที่แล้วเราถ่ายภาพนิ่งลง เฟซบุ๊ก ไปฮะ เที่ยวนี้ขากลับนะไปทำงานเสร็จแล้ว ขากลับ ขากลับมาปักคอสั่นหิว ขากลับนะฮะเราก็เลยมา ทำเป็นคลิปวิดีโอขึ้น YouTube หน่อยนะกินก๋วยเตี๋ยวเรือปะโถ นะมาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยละสิบบาท สิบบาทนะ ร้านอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันคานเทคชอวิบูลย์นะ อยู่ที่อำเภอกุมภาวาปีนะครับ ดูพนักงานเสิร์ฟซะก่อนนี่เห็นไหม ดูดูก๋วยเตี๋ยวซะก่อนนี่เป็นไง
บะหมี่ใช่ไหมเนี่ย
นี่อันนี้เรือใหญ่นะ ก็มีเรือเล็กด้วยนะเนี่ยนี่เรือเล็กสองลำนะแล้วก็มีเรือใหญ่โอ้โหข้าพเจ้าสั่งคนเดียวสองลำสี่ลำเลย เรือใหญ่หนึ่งเรือเล็กสอง <laughs> อร่อย ขาไปมากินแล้วนะอร่อยขากลับแวะอีกนะ <laughs> เนี่ยร้านก็อยู่นู่นนะเราเรานั่งอยู่กลางทุ่งเลย
เอาเกี๊ยวไปเลย
นะ นะนั่งอยู่กลางทุ่งแล้วมีเกี๊ยวด้วยดูดูเกี๊ยวเขาผูกโบด้วยนะ
เป็นโบ
โอ้โห อ่ะเริ่มปรุงก่อนดีกว่า และแล้วเราก็กินจนหมดเกลี้ยง ไม่เหลือเลย
อืม
ปึ๊บดูซิเห็นไหม โอ้โหหมดไม่เหลือ ดูอือแล้วดูร้านเขา เขาบอกอิ่มแล้วมีที่นอนให้ด้วยนะเห็นไหมขึ้นไป นี่เห็นไหม มีเตียงนอนให้ด้วยนี่ นอน ไหนดูซิเขาให้นอนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โหสบายเลยฮะ ดูซิ <laughs> ดูลมพัดลมพัด อ่าเถียงนาเลยนะเนี่ย โอ้โหร้านก๋วยเตี๋ยวนี้อะไรมันจะสบายขนาดนี้ ฮ่าฮ่า อ้าวโห นะ ดู โอ้โห ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสิบบาท ชื่อว่าร้านเจปอปิ่น นะครับ นี่ไงนี่ก็นอนได้ นะ test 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 โอ้ย โอ้โห โอ้แต่แดดส่องหน้าเหลือเกิน <laughs> <laughs> โอ้โหเดี๋ยวหลับเลยนะเนี่ยขับรถมาไกลนอนไปนอนมาหลับเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้คุณหน่อยยังกินไม่เสร็จเลยยังอร่อยอยู่เลยนะ
กินช้าไม่กินเร็ว
เขากินช้าฮะเขาว่าผมฟาสต์ฟู้ดมากคือกินเร็ว ผมฟาสต์ฟู้ดอยู่คนเดียวกินคนเดียวตั้งสามถ้วยเนาะ หนึ่งถ้วยเล็กสองถ้วยใหญ่ดูนี่ที่นั่ง อ๊ะโอ้โห สบายจริงๆอยู่กลางทุ่งนาเลย นอนนาคาเฟ่แพ้เลยเลย ก๋วยเตี๋ยวริมนา ก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่งนา ลมเย็นสบาย นู่นร้านนู้นฮะ
คนละครึ่งคนละครึ่ง
ร้านใหญ่ โอ้มาจ่ายคนละครึ่งได้ด้วยนะโอ้โหเดี๋ยวกินแล้วปั๊บจ่ายคนละครึ่งเลย แม่สุดยอด เราต้องเดินไปจ่ายแล้วเราจะเรียกเขามาเก็บเนี่ย เนาะ
เดินขึ้นไปเลย
เราเราน่าจะเดินไปนะ
อืมอืม
ใช่ไหม เราน่าจะเดินไปนะ เดินไปทางนู้นนะครับอืม เอาแค่นี้ก่อนไปจ่ายตังค์ดีกว่า